ควีนก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้ว ปากกาหน่อย ได้เลยครับคุณเบลล่า ไม่มีใครมาคัดค้านฉันหรอก พวกเขาอาจจะชอบก็ได้นะ ไปกันเถอะ ว้าว เสื้อนั่นเป็นทองจริงๆหรอ อะไรนะ ฉันต้องเป็นควีนที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ ฉันจะเขียนชื่อตัวเองด้วย ออกหน่อยสิ เอ้ย รู้แล้ว เอาหมึกตรงนี้มาใช้เขียนก็ได้ ได้ผลจริงๆ เตรียมตัวไว้เลย ตาฉันบ้าง นี่น่าจะช่วยให้รูขุมขนกระชับได้นะ โอ้ย ไม่มีสมาธิเลย ปาร์ตี้เหรอ แปลว่าฉันจะได้ไปช้อปปิ้งอะสิ เอาชุดมาเลย แล้วนี่ล่ะ ขนสัตว์จะโอไหมนะ โอ้โห อันนี้ perfect สุด ชุดของฉันถูกกฎไหมคะ ฉันรู้ว่ามันเยี่ยมมาก ขอบใจ โอ้ เฮ้ยทุกคน ชอบชุดแมวไหมฮะ เฮ้ยไงคะ อ่านนี่ออกไหม แต่ฉันมีโบนะ ไม่ ใจร้ายจัง ฉันจะกลับบ้านแล้ว ฉันซื้อชุดหรูๆไม่ได้หรอก โบนี่ก็น่ารักดีออก เดี๋ยวก่อนนะ วิธีแก้ปัญหาอยู่ใต้จมูกนี่เอง แค่ต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อย และปิ้ง ว่าไงชุดปาร์ตี้ แล้วชุดนี้เป็นยังไงล่ะคะ นี่แหละที่อยากเห็น ขอบคุณนะคะคุณรปภ. <gasps> ชุดแบบไหนกันเนี่ย บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันว่าดูเหมือนถุงขยะนะ จะว่าไป นี่ก็เป็นไปตามธีมใช่ไหม ขอบใจมาก เอาล่ะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนในแล็ปท็อปกันฉันรู้เรื่องนั้นดี แต่ฉันชอบอะไรที่มัน advance หน่อยนะ พอเป็นเทคโนโลยีเล็กกว่าก็ย่อมดีกว่าเสมอ ไหนดูหน่อยสิ อยากได้อันนี้ ไม่อ่ะ อยู่ไหนนะ ว้าว advance สุดๆเลย สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยใช้เงินซื้อได้ค่ะ เงินอีกแล้วเหรอ ฉันไม่ต้องการหรอก แค่คอมตัวเก่าก็พอแล้ว แม่บอกเสมอว่าถ้ามันไม่พังก็ไม่ต้องซ่อม แต่ฉันน่าจะทำความสะอาดหน่อยนะ แค่ฝุ่นนิดหน่อย แล้วก็ห้ามลืมหน้าจอด้วย มันน่าเกลียดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นเลยอะ และนี่คือส่วนที่ดีที่สุด มาเปิดเครื่องกันเลย อะไรอะ โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ อย่าเพิ่งพังนะ ดูเหมือนไฟจะดับนะทุกคน ของฉันยังใช้ได้อยู่ มีใครอยากฟังเรื่องผีบ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวไปดูหนังกันไหมล่ะ อยากดูอะไรที่น่ากลัวสุดๆ ไม่นะ เราออกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ ฉันจัดการได้ ไม่อยากให้ผมเปียกใช่ไหม แล้วผมฉันล่ะ โอ้ย เป็นคนจนนี่มันแย่จริงๆ แต่ว่าฉันจะจัดการด้วยตัวเอง ฉันจะเป็นคนไล่ฝนเอง <laughs> ฝนเอ่ยจงไปให้หมด แล้ววันหน้าค่อยมาตกใหม่ รีบโปรดโถฉันอยากออกไป โอเค อีกแค่นิดเดียวเพื่อความมั่นใจ โอ้ยฉันหมดแรงแล้ว เอาจริงดิ ทำไมต้องเป็นแบบเนี้ย แย่ชะมัดเลย เดี๋ยว ฉันรู้แล้ว ยังตกอยู่อีกเหรอ เหมือนท้องฟ้าร้องไห้ให้ฉันเลยอะ ฟ้าคงจะไม่ผ่าลงมาอีกแล้วนะ ฉันว่าสีนี้ก็ดูโอเคนะ โอ้ย ขอโทษค่ะ ระวังหน่อยสิ ว่าไง ฉันจะรอตรงนี้นะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว มีให้เลือกเยอะเลย แล้วดูราคาสิ ฉันหลอกตัวเองหรือไง ฉันจ่ายค่าทำเล็บที่นี่ไม่ไหวหรอก ในนี้มีอะไรอีกไหมอะ เธอทำอะไรอยู่อ่ะ เธอไม่มีเงินเลยเหรอ ฉันไม่ควรมาที่นี่เลย มีแค่$1เท่านั้นค่ะ น่าเสียดายที่ใช้เจ้านี้จ่ายไม่ได้ หรือว่าได้นะ คลิปหนีบกระดาษที่เหยียดตรง จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ แม้กระทั่งดีไซน์เล็บแบบใหม่ที่ดูหรูหรา แค่ม้วนไว้รอบๆแบบนี้ มันดูเจ๋งใช่ไหมล่ะ และมันก็ฟรีด้วย แถมยังไม่เหมือนใคร ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินเลย ขอบใจนะ นั่นอะไรอ่ะ ฉันจะไม่จ่ายให้ของเห่ยๆนี่หรอกนะ เล็บที่เธอทำมันไม่อินเทรนด์เลย ก็ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนี่คะ บางครั้งวันดีๆก็เปลี่ยนไปได้อย่างง่ายดาย โอ้ ลมพวกนี้มาจากไหนเนี่ย โอ้ ผมฉัน โอ้ย ดราม่าเกินไปละ จัดการสิ ฉันทนมองต่อไปไม่ไหวแล้ว นี่มันแย่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นเลย อุปกรณ์ที่ใช่เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ฉันจัดการเอง ฮะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอ้ในที่สุดฉันก็ดูเป็นตัวเองแล้ว คุณช่วยชีวิตฉันไว้จริงๆ บายค่ะ เอ้ย ดูหัวไม้กวาดของฉันสิ อันนี้จะใช้ได้ไหมเนี่ย คงจะไม่สินะ เออ แล้วอันนั้นล่ะ ฉันจะลองให้หมดแหละ ทำให้เหมือนรีดกางเกง ค่อยๆ ค่อยๆ ได้ผลไหม เรียบสวยเลย ไม่จำเป็นต้องหาช่างทำผม สวยใช่ไหม โอ้ยวันนี้ช่างยาวนานจริงๆ ดูเบลล่าสิ เธอสวยสง่าตลอดเลย อยากมีของพวกนั้นบ้างจัง นั่นเซรั่มที่แพงๆใช่หรือเปล่า ฉันว่ามันน่าจะแพงมากเลย แล้วว่านหางจระเข้จะใช้ได้ผลเหมือนกันไหมนะ ทางเดียวที่ฉันจะรู้ ลูกกลิ้งนวดหน้าหินหยกเหรอ ฉันจะใช้อะไรแทนได้ล่ะ ลูกกลิ้งก็คือลูกกลิ้ง สดชื่นจัง แล้วก็ทำจากทองจริงด้วย เอ้ย แมกนีเซียมจากเปลือกกล้วยเหมือนมาจากสวรรค์ เหมือนวันไปสปาเลย และตอนนี้ก็ได้เวลาแต่งหน้า การเกลี่ยให้เนียนสำคัญที่สุด แต่เพิ่มขนมเข้าไปอีกหน่อยก็ดีนะ ลืมรองพื้นไปไม่ได้เลย ใครเขาต้องใช้ฟองน้ำแพงๆกันล่ะ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเทคนิค แต่แปรงนี่ยากหน่อยแฮะ วู้ฮู้ ว้าว เธอดูสวยมาก ไปเจอกันนะ ฉันน่าจะทำช่องของตัวเองนะ ฉันจะตั้งชื่อว่าลุคสบายกระเป๋า แค่คุณถังแตกไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ได้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ เพื่อแชร์ไอเดียสุดประหยัดกับพวกเขา ดูนี่หรือยัง กดติดตามช่องของเราคุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆที่เราเตรียมไว้ให้